กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck เจ้าหญิงนักทำนายหรือ Prediction Princess นะครับ การ์ดใบนี้ครับผมจะเป็นในส่วนของธีม monster พิธีกรรม และก็ความหายากแค่ระดับ R เท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นในการที่ราคาถูกมากๆครับ ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือตอนจบ turn เราสามารถอัญเชิญ monster แบบ flip นะครับผมจากในมือนะครับผมหรือจากในสุสานครับผมเข้ามาในสนามในสภาพตั้งป้องกันคว่ำได้นะครับและเอฟเฟกต์ครับผมสามารถใช้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn ครับผมนะก็จะมีสองเอฟเฟกต์ครับผมให้เราเลือกใช้นะครับเอฟเฟกต์อย่างแรกครับผมใน turn ของใครก็ตามนะครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมาย monster หนึ่งตัวนะครับผมที่คว่ำหน้าอยู่เปลี่ยนเป็นหงายหน้าตั้งโจมตีได้นะครับเอฟเฟกต์ที่สองครับผมใน turn ของใครก็ตามนะครับผมเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่ครับผมเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์คว่ำตั้งป้องกันได้เช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายก็คือมันสามารถจะจับคว่ำจับหงายฝ่ายตรงข้ามได้ตามสบายเลยครับเวทมนต์พิธีกรรมก็ไม่ใช่ธรรมดาก็ถือว่าแสบเหมือนกันนะครับผมใช้ในส่วนของการอัญเชิญ monster Prediction Princess แบบตามปกติได้นะครับและเช่นเดียวกันในช่วง main phase ไม่ใช่ใน turn ที่การ์ดใบนี้ลงสุสานนะครับเราสามารถสั่งรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานครับเพื่อเอาการ์ด monster Prediction Princess ครับผมจาก deck ครับผมขึ้นมือได้นะซึ่งก็แน่นอนครับผมมันรวมถึง monster พิธีกรรมหรือ monster ที่เกี่ยวข้องกับธีมของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นการ์ด monster อ่าการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมที่แสบเอาเรื่องครับส่วนการ์ดที่เราจะใช้ครับผมอย่างแรกเลยนะเราก็จะใช้ในส่วนใบแรกครับก็คืออ่า Duel X Color ครับผมการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่นะครับผม monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ใดๆได้เลยนะครับและถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับผมอ่าและก็ลงสุสานด้วยผลของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเราสามารถนำการ์ดครับผมที่มีเลเวลเก้าครับผมที่มี คนละเผ่าครับผมกับการ์ดใบนี้แต่มีธาตุเดียวกันกับการ์ดใบนี้จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทั้งการ์ด search แล้วก็เอาไว้หนึ่งในผลของอ่าหนึ่งในการ์ด search ครับผมแล้วก็เอาไว้ปิดเอฟเฟกต์ monster ฝ่ายตรงข้ามได้ดีครับ Subterror Behemoth ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้นะครับผมอ่าเมื่อมี monster ที่คว่ำหน้าอยู่นะครับผมสั่งคว่ำหน้าอยู่เราสามารถเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือได้นะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ทำการหงายหน้าขึ้นมาครับผม monster จากใบอื่นของเราใบอื่นนะที่ไม่ใช่ใบนี้ของเรานะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าทันทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่เอาไว้ปิดผนึกฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก monster ของ Sonic Bird ครับผมเพื่อใช้ในการ search หาเวทมนต์พิธีกรรมขึ้นมือนะครับหรือจะเป็นในส่วนของอ่าเซนจูพันกรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับของผมนี่เอาไปทางสายเวทมนต์พิธีกรรมมากกว่านะเพราะว่า monster พิธีกรรมเราสามารถรีมูฟจากสุสานได้ครับผมแต่ monster แต่เวทมนต์พิธีกรรมเนี่ยเราไม่สามารถจะ search หาได้นะครับนอกจากจะใช้ skill Master Ritual ครับผมเมื่อมีการเสีย life point หนึ่งพัน เปลี่ยนการ์ดในมือหนึ่งใบนะครับและถัดมาครับผมก็คือการ์ดใบนี้เมื่อเชิญแบบปกติเนี่ยเราสามารถนำการ์ด flip monster จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผมเราก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะเล่นในส่วนของอ่า Subterror หรือจะเป็น Duel X Howler ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและที่เหลือก็ใส่พวก monster ธีม Exit ครับผมเพื่อใช้ในการ Exit และใช้ในการแก้เกมไปนะครับอ่ะมา ที่เหลือก็มาดูกันดีกว่าครับผมว่า deck นี้มันเล่นแบบไหนนะครับ อ่าโอเคครับ มาปุ๊บก็เป็นธีมของลูน่าไลท์นะครับ อ่าเราโชคดีนะเจอได้เวทมนต์พิธีกรรมกับ monster พิธีกรรมพร้อมกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามลงมิคาเอลลงมา เข้า turn จั่วการ์ดมานะครับผมก็ทำการอัญเชิญลงมา search หาการ์ด flip monster ครับผมขึ้นมือจากนั้นก็ต่อเลยครับผม ลงมาหวดนะครับ อ่าจบ turn ก็ดึงขึ้นมาตามปกตินะแล้วก็คว่ำหน้าไปตามปกติหงายหน้าครับผมเข้า turn ปุ๊บสั่งหงายหน้าเลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามการใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับ พอไลท์หลอดที่ไม่สามารถโม่กองได้นี่ก็อร่อยเราละครับงานนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับโดนปิดผนึกไปก็ตีสบายแล้วครับฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้แล้ว แค่หงายหน้าเท่านั้นนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะฝ่ายตรงข้ามห้ามไม่สามารถจะสั่ง activate effect ได้นะครับ ก็ถือว่าใบแล้วครับผมงานนี้ ที่เหลือเราก็แค่เลือกเอาการ์ดตามความเหมาะสมนะครับว่ารอบนี้จะเอาด้วยเอ็กเคาเลอร์หรือจะเอาในส่วนของอืมตัวของซับเทเลอร์นะครับผมเพื่อมาปิดได้นะเลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะครับ ลงมา Sonic Burst ครับผม search เวทมนต์พิธีกรรมขึ้นมือนะครับจากนั้นก็ต่อเลยนะครับ พิธีกรรมครับ อ่าและแน่นอนครับผมเบฮีมอสครับผมจบ turn ดึงเบฮีมอสเข้ามานะครับ ผมคว่ำ Sonic Burst นะเพราะว่า Sonic Burst เนี่ยถ้าเกิดเราสั่งหงายหน้าขึ้นมานะครับผมเราจะสามารถ search หาเวทมนต์พิธีกรรมจากบนมือและจะเรียกขึ้นมือได้นะครับก็สามารถเป็นหนึ่งในการ search ที่ดีอีกใบหนึ่งครับ พอนะครับจะตีมาปุ๊บเราก็สั่งหงายหน้าจับคว่ำหน้าให้เรียบร้อยนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมาเปิดขึ้นมาครับ หงายหน้าขึ้นมาก็ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ หวดไปครับผมหวดและก็หวดอีกทีครับ เป็น deck ที่ถือว่าโอเคถึงระดับหนึ่งเลยนะเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับผมมันเป็น deck ตีพิธีกรรมนะครับมันเป็น deck แพ้แผงหลังครับผมถ้าเกิดเราไม่สามารถเคลียร์แผงหลังจบได้เนี่ยอาจจะเข้าขั้นบรรลัยนะครับและก็ค่อนข้างจะแพ้มอนที่มีพลังโจมตีโอเวอร์อลังการด้วยนะเพราะว่าเราปิดเอฟเฟกต์ได้ครับผมแต่เราไม่มีการ์ดเคลียร์เราไม่มีการ์ดแผงหลังที่สามารถจะป้องกันการโจมตี monster ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ จริงอยู่ว่าเราสามารถจะสั่งฝ่ายตรงข้ามคว่ำได้หนึ่งทีนะ ก็ถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่ต้องเล่นดีๆครับผมเวลาเจอ deck ใครต้องระวังนะครับ พวกสังกัด deck Blue Eye จะเป็นพวกสังกัดบ้าพลังนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังในการใช้การ์ด อ่าซึ่งแน่นอนครับผมเบฮิมอสเนี่ยจะเอามาต่อกรพวกสายนี้ดีมากครับ ฝ่ายตรงข้ามคาม่าคัตเราก็คว่ำหน้าหนีนะครับ อ่ะจั่วการ์ดมาหนึ่งใบครับผมคอสมิกไซโคเคลียร์แผงหลังให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเคลียร์แผงหลังได้ปุ๊บแน่นอนครับผมใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยนการ์ดเอาเวทมนต์พิธีกรรมขึ้นมือจากนั้นก็เล่นเลยครับ อ่า search เวทมนต์พิธีกรรมขึ้นมือไอ้ search monster พิธีกรรมขึ้นมือครับผมอ่าฝ่ายตรงข้ามไลเกคีครับเราก็สั่งใบนี้หงายหน้าซะ และหวดได้เลยครับ มันเป็น deck ที่เล่นง่ายนะสามารถจะพลิกๆหงายๆคว่ำๆได้ตามสบายเลยนะครับอ่ะลองเล่นสดกันเลยดีกว่านะครับ ไหนดูซิมือขึ้นอย่างนี้เอายังไง ลงมาก่อนนะครับ ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเป็นพวกสาย effect monster นะผมเอาเดอร์เคาเลอร์ขึ้นมือดีกว่านะครับ หรือเอาเบฮีมอสดีวะ เอาดูเอ็กกันละกันนะครับ แล้วก็หมอบการ์ดไปหนึ่งใบนะครับ ใบเดียวพอนะครับ โอเคเป็นพวกสาย effect monster จริงๆด้วยนะครับ อ่ะจบ turn ยิงทิ้งเลยนะครับ จั่วการ์ดมาหนึ่งใบครับ เปลี่ยนการ์ดนะครับ เอาออกไปแล้วก็เอาไว้บนพิธีกรรมขึ้นมือครับ แล้วก็จัดไปเลยครับผม ลงไปหมอบความหนึ่งใบครับ จบ turn นะครับ เอฟเฟกก็จะทำงานนะครับ ดึงการ์ดนะครับผม เข้ามาตั้งประกันคว่ำนะครับ ให้ใช้เอฟเฟกไปก่อน อ่าฮะ สั่งหงายหน้าขึ้นมานะครับ แค่นี้ก็เสียการ์ดไปหนึ่งใบฟรีๆแล้วครับ จบ turn นะครับผมยิงทิ้งครับ จั่วการ์ดมาอีกทีครับ รีมูฟการ์ดครับผม และก็เอา monster พิธีกรรมจากใน deck ขึ้นมือนะครับ โอเค ที่เหลือก็ปูยี่ปูยำตามสะดวกสบายเลยครับ จัดไปเลยครับ อีกทีครับ อีกทีครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดเจอ deck ใส่เอฟเฟกเนี่ย เจอ Duel Crawler เข้าไปนี่คือตายอย่างเขียดเลยนะ เพราะว่าเอาทีเดียวนี่คือเอาอยู่เลยครับ ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ที่เหลือก็สู้ไปตามความเหมาะสมนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า deck นี้หาของจากไหนบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมนะ ในส่วนของ Perdition Princess นะครับ ใบนี้ก็จะหาในส่วนของ Super Soldier Chaos Super Soldier นะครับ ตัวนี้หนึ่งใบนะครับผมเว็บบพิธีกรรมก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็การ์ด search ครับผมการ์ด search ตัวนี้ก็อยู่ชุดเดียวกันนะครับ ชุดเดียวกันเลยนะ ส่วนที่เหลือจะอยู่นอกชุดแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Duel Crawler นะครับผม อันนี้อยู่ชุดของ Black Rose นะครับ Sonic Burst นะครับผมไม่มี Sonic Burst สามารถใช้การ์ดใบนี้แทนได้นะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้ก็อยู่ในส่วนของอ่า Perdition Princess เช่นเดียวกันนะครับผมแต่เป็น Effect Flip นะทำการ search หาการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมจากใน deck ขึ้นมือนะครับผมนะ ก็ใบนี้ก็ search พิธีกรรมเช่นเดียวกันนะครับนะก็ใบเดียวกันนะ ถ้าเกิด Sonic Burst เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของชุดแรกเลยครับผมนะ Ultimate Rising นะครับ หรือได้ใช้ในส่วนนี้ก็หาเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือ Super Soldier เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นของ Sphere Keepo อันนี้ก็แล้วแต่จะชอบนะจะใส่แบบไหนก็ได้ครับ จะใส่พวกอ่าไอ Book of Moon ก็ได้เหมือนกันนะจากความหน้านะครับ Book of Moon ก็อยู่ในชุดของไอ้นี่เหมือนกันนะอ่า Super Soldier เช่นเดียวกันนะครับ ที่เหลือ Subterror ครับผม Subterror อันนี้อยู่ในชุดของ Black Rose นะครับผมก็ไปเปิดหามาได้เช่นเดียวกันนะครับ Cosmic Cyclo นะครับผมอันนี้อยู่ในชุดของ Galactic Origin นะครับ อ่ะที่เหลือก็ไม่มีอะไรละหลุมสองครับผมตรงนี้อยู่ชุดของ Vision of Ice ครับผมอ่ะส่วน Monster Exit ก็ใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับนะเราสามารถใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบเลยครับโอเคก็เป็น deck ที่รีวิวเข้ามาเข้าใจแบบพอเข้าใจง่ายๆนะครับดับหนึ่งเลยแล้วก็เล่นสนุกถึงดับหนึ่งด้วยครับแต่ถามว่า deck นี้ขึ้นระดับ King ไหมก็ยอมรับว่าอย่างที่บอกไปนะจุดอ่อน deck นี้คือแพ้แผงหลังมากๆครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกบ้าแผงหลังโคตรๆเนี่ยก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะสู้ลำบากนะเราปิด effect monster ได้ครับผมแต่เราปิดเอฟเฟกต์กับดักไม่ได้นะครับดังนั้นนี่ก็เลยต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับโอเคผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบ deck นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น deck อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ